สวัสดีครับ อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาให้ดูเครื่องนะครับมือถือแบบปุ่มกดนะครับที่ซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับเว็บไซต์หนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาเขียนไว้ตามที่เห็นนะครับโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้ของแท้ของปลอมขอโทษนะครับของแท้หรือก๊อปนะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับแต่มาให้ดูกันนะครับเขาบอกว่าโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นะครับราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับเว็บไซต์หนึ่งนะครับวันนี้มาให้ดูกันนะครับคือแกะกล่องก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็นำมาใส่กล่องกลับเหมือนเดิมนะครับมาให้ดู นะครับโอเคมาดูกล่องกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับซื้อมาจากเว็บไซต์นะครับออนไลน์นะครับราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นะครับด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูรอบๆกล่องนะครับมีรูปปากนะครับ โอเค เขาบอกใส่ได้สองซิมนะครับเครื่องนี้ใส่ได้สองซิมนะครับ แม่ค้านะครับให้รายละเอียดไว้ว่าสามารถใส่ได้นะครับสำหรับซิม True Move ดี แท็ก และก็ One to Call แต่ถ้าเป็นซิมของ ดี แท็ก นะครับก็จะรับได้เฉพาะ เครือข่าย สองจี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ สามจี ก็ให้ใส่ซิม True Move และก็ ais นะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ แกะออกมานะครับสิ่งที่ได้มานะครับในเครื่องก็จะมีเครื่องปุ่มกดนะครับหนึ่งเครื่องนะครับซึ่ง เอาออกมานะครับและก็ในถุงนะครับที่มีตัวเครื่องอยู่ก็จะมีนะนะครับมีโค้ดนะครับด้วยนะครับน่าจะเป็นรหัสหรืออีมี่ ของเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะโอเค ตัวเครื่องก็จะหน้าจอนะครับจะเขียนนะครับสามสามหนึ่งศูนย์และก็ มี นะครับมีพลาสติกนะครับ ติดไว้ด้วยนะครับหนึ่งชั้นนะครับโอเค ไม่ยังไม่ขอแกะพลาสติกออกนะครับ มาดูด้านในนะครับมาดูด้านในของเครื่องกัน เผื่อใครนะครับอันนี้เอามาให้ดูกันนะครับหลายท่านอาจจะเห็นนะครับในเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆนะครับว่าเครื่องนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะ สำหรับคนที่มีแล้วใช้อยู่แล้วก็นะ ใครที่ใช้อยู่แล้วมีอยู่แล้วเคยซื้อไปนะครับเครื่องพวกนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดูข้างในกันนะครับเขาบอกว่าใส่ได้สองซิมนะครับ โอเคนะครับ ช่องด้านบนนะครับมีสองซิมนะครับช่องซิมนะครับซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็ตรงนี้นะครับใส่ Memory Card นะครับ ไมโคร นะครับ micro เอส ดี card นะครับ มีกล้องด้วยครับมีแฟลชด้วยนะครับ โอเคนะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จนะครับ ช่องชาร์จแบบ อ่า ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี นะครับ ช่องชาร์จนะครับ และก็มีหูฟังนะครับ อ่า แบบแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะครับ ในกล่องมีอะไรติดมาอีกบ้าง มาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ไม่ได้ อ่ะรีวิวอะไรมากมายนะครับ สำหรับคนที่ ใช้แล้วนะครับ มาบอกกันได้นะครับ ว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่สามารถนะครับ ใช้งานได้แบบใช้โทรเข้าโทรออกรับสายอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้ที่บ้านนะ ราคาก็เบาๆแค่สองร้อยกว่าบาทลองหาดูกันนะ และก็สิ่งที่ได้มานะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตนะครับรุ่น บี แอล สี่ ซี นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ โอเคนะครับ เป็นแบตนะครับ บี แอล สี่ ซี นะครับ รุ่น บี แอล สี่ ซี เนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น สายชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จแบบอ่า แบบติดเลยนะครับ ไม่สามารถถอดได้นะครับ โอเคนะครับ เป็นสายชาร์จแบบอ่าแจ็คไมโคร ยู เอส บี นะครับ โอเค เดี๋ยว อ่าจะลองอ่าเดี๋ยวดู ขออภัยนะครับ มีเสียงรถวิ่งผ่านนะครับ เพราะว่าอ่าที่อัดคลิปอยู่นะครับ อยู่ข้างถนนนะ มีมาแค่นี้นะครับ หนึ่งตัวเครื่องนะครับ และก็อ่า สายชาร์จนะครับ และก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ เดี๋ยวอ่าตอนนี้ไม่ขอใส่ซิมนะครับ ไม่ได้เตรียมซิมไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่อง ให้ดูนะครับ เดี๋ยว กดปุ่มนี้นะครับในการเปิดเครื่องนะครับ เหมือนกับโทรศัพท์นะครับ ปุ่มกดแบบรุ่นก่อนๆที่ใช้กันจนชินมือนะครับ แต่ปัจจุบันก็หลายท่านนะครับ ก็มาเปลี่ยนใช้แบบอ่า สัมผัสนะครับ โอเค กดขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้น อ่า เวลคัมนะครับ โอเคนะ ก็หน้าจอสีนะครับ หน้าจอสี หน้าจอน่าจะประมาณขนาด สองจุดศูนย์ นิ้ว สองจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดห้า นิ้วประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หน้าจอสีนะครับ กดมีเสียงด้วยนะครับ เมนู มาดูเมนูกันนิดหนึ่งนะครับ เมนูก็ อาจะเป็น ปุ่มนะครับ โทรออกรับสายนะครับ ไปดูเมนูนะครับ มีปุ่มโทรออกโทรเข้ารับสายนะครับเป็นปุ่ม บันทึกไว้นะครับ รายชื่อนะครับ music นะครับมัลติมีเดียนะครับ โอเคนะ มีกล้องด้วยกล้อง เปิดกล้องดูซิ มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลังนะครับ โอเคนะครับ คือแสงสะท้อนนะครับ กล้องก็ ความชัดระดับหนึ่งนะครับโอเคเข้าใจกันอันนี้ก็ แนะนำสำหรับคนที่ซื้อมาวางไว้โทรเข้าโทรออกนะครับ นะมีกล้องหลังนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ มีแฟลชด้วยครับเวลาถ่ายรูป ตรงนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องครั้งแรกก็จะเป็นภาษานะครับภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะตั้ง เป็นเมนูภาษาไทยได้นะครับไปที่ ตั้งค่านะครับ รูปเฟืองนะครับตัวนี้นะครับตั้งค่า กดโอเคเข้าไปแล้วก็ไปที่ Phone Setting นะครับ เลือก นะครับภาษานะครับ Language นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเลือกมาที่ภาษาไทยแล้วกดโอเคนะครับ โอเคนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยแล้วครับ โอเคนะ มาให้ดูกันนะครับโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ นะอันนี้ใครที่เคยใช้นะครับเคยใช้ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์นะครับให้ดูกันได้นะครับอันนี้นะครับ กล้องเขาบอกว่าสองล้านพิกเซลนะ แล้วก็มี แอล อี ดี แฟลชด้วยนะ โอเค นะครับ เอฟ เอ็ม Micro เอส ดี card สูงสุดถึงสามสิบสองจิกนะครับ และก็สามารถใส่ซิมนะครับได้สองซิม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ อันนี้สามสามหนึ่งศูนย์นะครับ ตามที่บอกนะครับ ของแท้ของก๊อปเราไม่พูดกันแต่ว่าที่ซื้อมานะครับราคา สองร้อยกว่าบาทนะครับและก็หน้าหน้ากล่องนะครับเขียนไว้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ